อ๋อ
สวัสดีครับข้อข้องใจหลายอย่างนะครับ
ครับ
คนที่สงสัยว่าไอ้รุ่น F55 ที่นิยมกันในรถกระบะนี่คืออะไร นี่เรามีเทอร์โบรุ่นนี้ อันนี้คือเดี๋ยวเราคุยกับช่างตุ้ม T-Speed ครับ ให้ช่างตุ้มเล่าให้ฟังหน่อยว่าลักษณะของ F55
ก็
คืออะไร
ที่เทอร์โบ F5 แท้ก็คือเทอร์โบ F5V นะครับ
ตรงนี้ F55V
ใช่ครับ
RHF เป็นเทอร์โบของยี่ห้ออะไรครับ RHI
RHI ใช่ครับ ถ้า
ครับผม
จะอยู่ใน4ล้อแรงของญี่ปุ่นนะครับ
ครับ แล้วต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างว่ารุ่นการแข่งหรือที่เขาใช้กัน
ถ้าตอนนี้รุ่นนี้ F5 Radial ก็จะใช้เทอร์โบรุ่นนี้เต็มลูกเลยครับ
ครับ
ก็คือห้ามดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ทำได้แต่หัว ประมาณนั้นนะครับ
หน้าไม่ได้
หน้าไม่ได้เสื้อกลางไม่ได้
เสื้อกลางแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้
ใบก็ต้อง ประมาณนี้เลยครับอันนี้ก็เลือกหัวที่ จะเปลี่ยนละ ดัดแปลงได้ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็ แล้วเราก็จะวัดยังไงครับว่านี่คือ F55
ก็ยอดใบจะอยู่ประมาณ
ไม่
48.5 มีการวัดหลายแบบ
ยอดใบคือนี่ ข้าง นี่ถึงนี่ยอดใบนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
48.5
ใช่ครับวิธีการวัดมีหลายแบบก็แล้วแต่บางคนก็ทำเป็น
ครับ
ปอกกลวยปอกชน
ปอชนส่วนตรงนี้
ใช่ครับแต่ถ้ารายการใหญ่ๆนะเวลาการแข่งขันเยอะ ก็จะถอดออกมาดูใบเลยครับ ว่ามีการใช้เอาใบอื่นมาใส่ไหมอะไรประมาณนั้นครับ
คือใบหน้าตาแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วมีเขาเรียกว่าเทอร์โบหมก
เทอร์โบหมกก็คือ อันนั้นจะเป็นกรณี F55 Pro F55 Pro คือต้องใช้ฝาหน้า F55
ครับ
หรือไม่ก็ฝาหน้าโมเสก30 คราวนี้จะใช้เสื้อกลางพวก TD06 หรือใช้โมเสก30อะไรพวกนี้ครับ
ครับครับ
อันนั้นใบ หลังจะใหญ่กว่านี้เยอะมากครับ ใบหลังใหญ่กว่าใบหน้าก็จะมีฐานหลังที่ใหญ่กว่าแต่
พูดง่ายคือแค่ ตรงนี้เท่าโขงตรงนี้เท่านั้นเองที่เป็น F55
ใช้ได้แค่โครง ที่เป็นโครงหน้า F55
ข้างในก็แล้วแต่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นนะครับผม
ก็น่าจะพอหายสงสัยแล้วนะครับสำหรับเทอร์โบ F55 นะครับสำหรับคนที่ยัง ไม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับวันนี้ก็ขอบคุณช่างตุ้มมากครับผม
ครับผม
คืนก่อน
ครับผม
ครับ